ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ช่อง IT ตัวน้อยเราก็จะมาอัปเดตอีกแล้วนะครับ พอดีนอกจากเราทำคลิปไปแล้วสองคลิปนะครับ เกี่ยวกับเครื่องแอร์เคลื่อนที่นะครับ เป็นของตัว Midea กันนะครับ แล้วก็น้องเขาได้ใช้งานมาเป็นเวลาหนึ่งปีนะครับเขามีอาการเสียเพิ่งเริ่มมีอาการเสียนะครับ ผมก็เลยจะมาลองซ่อมเองกันนะครับ หลังจากที่เราได้มีการทำคลิปไปครับก็ผลตอบรับก็ค่อนข้างจะดีนะครับผมเราก็จะมาแกะกันก่อนนะครับ วันนี้เราจะมาลองแกะกันก่อน ผมก็ไม่เคยแกะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถ่ายวิธีการแกะ หลังแกะเสร็จเดี๋ยวผมจะมาพูดอธิบายว่ามันต้องแกะยังไง เปิดยังไงนะครับ เพื่อความสะดวกง่ายนะครับผม อาการเสียของแอร์เคลื่อนที่ตัวนี้นะครับ จะเป็นจะไม่เย็นนะครับ พูดง่ายๆจะไม่เย็น แล้วก็คอมเพรสเซอร์น่าจะไม่ทำงานนะครับผม แล้วก็ตรงท่อร้อนนะครับ ตรงท่อร้อนตรงนี้นะครับ จะไม่มีลมร้อนออกมานะครับ มีแค่ลมปกติ แล้วก็ตรงข้างหน้าก็จะมีลมปกติ แต่ไม่มีลมเย็นออกมานะครับ ก็เลยจะมาแกะดูนะครับว่าผมได้มีการไปศึกษาในในอินเทอร์เน็ตมาแล้วนะครับ ในในดูใน YouTube หรือ search ในเน็ตว่ามันอาการอาการมันก็สามารถ search ได้ใน YouTube นะครับ มีอาการเหล่านี้อยู่ แต่ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันจะเป็นที่ตัวที่ผมคิดว่ามันจะเป็นที่ตัวนั้นหรือเปล่าครับ ต้องลองเอาไปวัดไฟอีกทีนึง ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปลองวัดไฟให้ดูด้วยนะครับ ว่ามันเสียตรงนั้นจริงหรือเปล่า ถ้าเสียตัวนั้นจริงเราก็สามารถซื้ออุปกรณ์ตัวนั้นมาเปลี่ยนได้เลยนะครับ ตัวที่ผมคิดว่ามันน่าจะเสียก็คือน่าจะเป็นตัว cap run มันนะครับ หรือว่าตัวสตาร์ทคอมนะครับผม อาการนั้นน่าจะเป็นน่าจะเป็นอาการเสียของมันนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมลองแกะแกะตัวเครื่องออกมาก่อนนะครับผมเพื่อที่จะเอาตัว cap run ไปวัดไปใช้มิเตอร์วัดนะครับว่ามันใช้งานได้หรือไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ได้ก็จะต้องซื้อตัวนั้นมาเปลี่ยนนะครับผมโอเค เราไปดูวิธีการแกะ เดี๋ยวผมขอ run วิธีการแกะไปแบบเร็วๆเลยนะครับผม
Reaching for the stars. I wonder where you are.
อ่ะมาครับหลังจากที่เราหลังจากที่ผมถอดได้แล้วนะครับผมในฟิล์มข้างนอกมันก่อนนะครับ ข้างหน้ากับข้างหลังขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องเอาฟิล์มฟิล์มกันเอ๊ะไม่ใช่ดิไอตัวกันฝุ่นออกมาก่อนนะครับ ทั้งสี่อันนะครับ ส่วนตัวน็อตก็มีทั้งหมดหนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุด ห้าจุด หกจุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกแล้วก็ตรงนี้อีกสองจุดนะครับผมตรงนี้กับตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างอีกสองจุดนะครับ ส่วนขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาหาตัว cap run กันนะครับ ว่ามันอยู่ตรงส่วนไหนของตัวเครื่องกันนะครับผมตัวนี้นะครับของของ Media นี่ก็ไม่ไม่ยากนะครับสำหรับผมผมบอกว่าง่ายๆ แต่น่าจะหลังจากนี้น่าจะยากผมว่า แล้วก็ผมจะไปหาวิธีล้างทำความสะอาดพวกฝุ่นพวกอะไรมันด้วยนะครับหลังจากที่หลังจากที่เรารู้ว่าตัว cap run มันเสียแล้วจริง ๆ หรือเปล่า ผมคิดว่าตัว cap run มันน่าจะเป็นตัวนี้นะครับนี่นี่นี่เห็นกันหรือเปล่าไม่น่าผมคิดว่าตัว cap run มันน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ต้องลองหาวิธีถอดมันออกมาให้ได้นะครับ แล้วก็ซื้ออันใหม่มาเปลี่ยน ถ้ามันเป็นที่ตัว cap run นะครับ มันไม่ได้เป็นที่อาการอื่น แล้วก็ติดอีกอย่างหนึ่งนะครับ ข้างหน้ามันเหมือนจะถอดไม่ได้ หรือว่ามันมันถอดได้อยู่แล้ว หรือหรือว่ามันติดน็อตข้างล่างนะครับ ผมเอามือล้วงเข้าไปผมเห็นน็อตตัวหนึ่งอยู่นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะติดกับตัวข้างล่างนะครับ ผมเลยจะยังไม่ถอด ผมจะลองหาวิธีถอด cap run ออกมาก่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูหลังจากที่ผมถอด cap run ออกมาก่อนแล้วนะครับถึงอ่าครับ เราก็เจอ cap run ตัวที่แท้จริงนะครับตัวนี้นะครับที่มันมียังมีปัญที่มันมีปัญหาอยู่นะครับ เราก็สามารถเอาออกมาดูแล้วก็ถ่ายวิดีโอเก็บไว้นะครับ ว่าสีไหนเข้ารูไหนอะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ไปตรวจสอบดูนะครับ ว่ามันเสียจริงหรือเปล่านะครับ cap run ตัวนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับผม ยี่สิบ ยู เอฟ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวชื่อจริงมันผมจะไปขึ้นให้ดูนะครับ ว่ามันชื่อว่าอะไรนะครับผม อันนี้เราก็ถ่ายวิดีโอเก็บไว้นะครับ บอกไว้เลยนะครับว่านี่เป็นการแกะเครื่องครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับ หลังจากที่แกะแล้วผมก็จะเอามันไปทำความสะอาดนะครับ เป็นที่ตัวนี้เสียจริงหรือเปล่านะครับผมหรือว่าเป็นที่จุดอื่นกันแน่นะครับ ภาวนาอย่าให้เซตนี้เสียเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะมีราคาสูงนะครับผม หรือไม่ก็ไอ้สายไฟพวกนี้เสียได้นะครับ เพราะว่าอาจจะราคาไม่แพงมากนะครับ แต่ถ้าบอร์ดเสียนี่ก็อาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นพันต้นๆ แต่ถ้าเป็นคอมเสียนะครับ อย่างเช่นคอมเย็น อย่างเช่นเป็นพวกคอมเสียเนี่ยอันนี้ทิ้งไปได้เลยนะครับผมไม่ต้องซ่อมนะครับ ไม่คุ้มค่านะครับผม หรือถ้ามันยังอยู่ในระยะประกัน สาม ปีเราก็สามารถส่งเคลมได้นะครับผม แต่เรื่องการเคลมนี่ผมว่าน่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ถึงจะเคลมได้นะครับ ไม่น่าจะได้เดือน สอง เดือนน่าจะจนจนเราไม่เอาแล้วเราถอดใจซื้อใหม่เลยนะครับ ถ้าตัวนี้เสียจริงผมผมจะไม่ซื้อมาอีกแล้วนะครับผมผมจะติดแอร์แบบแอร์บ้านไปเลยนะครับ ให้มันจบๆไปนะครับโอเคครับ เราก็จะมาดูการวัดตัวนี้นะครับ ว่ามันเสียจริงหรือเปล่านะครับ หรือมันอาจจะสายขาดสักเส้นหนึ่งนะครับ ถ้าตัวนี้ไม่เสียก็จะมาดูพวกเส้นพวกนี้นะครับ ว่ามันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ แต่แต่แต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมว่าตัวนี้น่าจะเสียนะครับ ผมก็กราบขอโทษด้วยครับที่บอกที่บอกว่าตัวนั้นน่าจะเป็น cap ดำน่าจะเป็น cap run นะครับ ตรงที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้อาจจะมีผิดพลาดกันบ้างนะครับผม โอเคเราเอาตัวนี้ไปตรวจสอบกันนะครับ
We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are.
Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost.
อ่ะหลังจากที่เราไปซื้อตัวแคปรันมาแล้วนะครับเฮ้ยไม่ใช่สิ หลังจากที่เราไป เช็คดูแล้วนะครับที่ได้ดูวิดีโอไปแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าตัวนี้เป็นเสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยการวัด ด้วยมิเตอร์นะครับสองอันนะครับผม ตามคลิปที่เราเปิดให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนอันที่เราซื้อมาใหม่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับค่าอะไรก็ไม่ค่อยต่างกันมากนะครับผม แต่พี่ช่างเขาบอกว่ามันสามารถใช้ด้วยกันได้นะครับสองตัวนี้ผมก็เลยเชื่อเขานะครับตัวนี้ที่ผมซื้อมามันจะราคาค่อนข้างสูงหน่อยนะครับประมาณสองร้อยบาทสองร้อยบาทเลยนะครับผมถ้าดูใน Shopee ก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ บาทนะครับแล้วก็ผมซื้อ น้ำยาแอร์มาด้วยนะครับเพื่อที่จะมาล้าง เพื่อที่จะได้มาลองล้างเองนะครับว่าเขาล้างกันยังไงนะครับผม อันนี้ก็ประมาณสี่สิบบาทโอ้ล้างกันชาติหนึ่งก็ไม่หมดแล้วมั้งนี่เยอะมากนะครับขวดใหญ่มากยังผสมน้ำยายังผสมไม่เป็นเลยนะครับว่าเขาผสมยังไงแต่เขามีอัตราบอกอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาลองล้างให้ดูอีกทีนึงนะครับวิธีการล้างแอร์ที่ถูกที่ถูกหรือผิดนะครับผมขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาประกอบตัวนี้กันนะผมก็จะมีรูปที่ผมถ่ายไว้ดูก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีสามเส้นนี้นะครับผมเราก็จะมีขั้วนะครับผมถามพี่ช่างที่เขาขายให้ผมเลยครับมันสามารถใส่ได้ถ้าขั้วไหนนะครับขอแค่มันตรงขั้วเดิมกันนะครับว่าเป็นขั้วไหนเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับมานะครับเราก็จะมาประกอบกันใส่กับขั้วนี้นะครับซึ่งในการถ่ายรูปไว้นะครับสองสีนี้จะอยู่ขั้วเดียวกันนะครับผมจะอยู่ขั้วเดียวกันนะครับส่วนสีนี้จะอยู่อีกขั้วหนึ่งนะครับผมมาเรามาประกอบเรามาลองใส่กันดูแล้วก็ลองเสียบปลั๊กดูนะครับว่าว่าคอมแอร์เครื่องนี้จะติดตามที่เราคาดการไว้หรือเปล่า เรียบร้อยนะครับต่อไปก็จะเป็นการทดลองเปิดเครื่องนะครับว่าแอร์จะทำงานปกติหรือเปล่านะครับผมนะครับเราก็จะมาลองเปิดเครื่องกันดูนะครับว่ามันทำงานปกติหรือเปล่านะครับ โอ้โหโอเคครับ รู้สึกเย็นนะครับผม เดี๋ยวลองสลับไปเป็นโหมดพัดลมดูนะครับ ว่าจะต่างกันหรือเปล่านะครับ คอมทำงานปกตินะครับ ดูนะครับ ถ้าผมสลับไปเป็นโหมดแอร์นะครับ ตรงคอมเพรสเซอร์เย็น มันจะมีอาการสั่นนะครับผม โอเคครับ สั่นนะครับผม รู้สึกได้ถึงความเย็นนะครับผม ซึ่งผมไม่มีที่วัดอุณหภูมิให้นะครับ มีแต่ความรู้สึกนะครับว่ามันว่ามันเย็นกว่าเดิม คอมเดินปกตินะ เป็นอาการที่เราคาดการไว้ถูกต้องตามนะครับผม โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเป็นการล้างแอร์กันนะครับผม
We're reaching for the stars, but we're making
ก็เราจะมาล้างแอร์เคลื่อนที่กันนะครับ หลังจากที่เราซ่อมเสร็จเรียบที่เรียบร้อยนะครับ สรุปว่าตัว capacitor ตัว cap run สตาร์ทคอมนะครับเสียนะครับ เราก็จะใช้น้ำยาล้างแอร์นะครับ โดยซื้อมาจากร้านขายอุปกรณ์แอร์นะครับ โดยกระป๋องฉีดนี้เราก็ซื้อมาประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผม ส่วนในนี้เราซื้อมาสี่สิบบาทนะครับผม เราก็จะลองมาหามาผสมน้ำยานะครับ แล้วก็ล้างพวกอุปกรณ์ข้างนอกก่อนนะครับผมว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม
This to art, and I wonder where you are.
อ่าหลังจากที่เราซ่อมตัวเครื่องพ่นยาไม่ได้นะครับ ตัวฉีดพ่นยาไม่ได้นะครับผม เราก็จะมาล้างด้วยน้ำเปล่ากันเลยนะครับผม โดยเราใช้ฉีดตูดเนี่ยครับ ฉีดล้างเข้าไปเลยนะครับผม หลังจากที่เราเอาตัวแอร์ออกมาแล้วนะครับ เราก็สามารถล้างทั้งคอยร้อนคอยเย็นได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมไปล้างกันเลยนะครับผม
Mysterious, that's the part you
ครับ หลังจากที่เรารอน้ำแอร์ประมาณสักเกือบสิบนาทีแล้วนะครับผม เราก็จะมาทำการล้างกันนะครับ โดยการฉีดน้ำเปล่าเข้าไปที่ตัวแผงที่เราฉีดน้ำไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็รอให้แห้งนะครับผม
always show, 'cause you're too curious.
โอเคนะครับ หลังจากที่เรารอสักพักหนึ่งนะครับ จนยังไม่แห้งสนิทดีสักเท่าไหร่นะครับ เราก็จะมาใช้ตัวบาโวเป่าเป่าลมให้มันแห้ง
Maybe you should take it slow, mysterious.
That's the part.
มาโอเคครับ หลังจากที่เราเป่าจนคิดว่ามันเกือบแห้งไปแล้วนะครับ เกือบแห้งสนิทแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็จะมาทำการทิ้งไว้ให้มันจนกว่าจะแห้งจริงๆนะครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงก็ได้นะครับผม ถ้าใครมีเวลานานก็ทิ้งไว้นานๆก็ได้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาประกอบเข้าเครื่องกันนะครับผม อ่ะครับ หลังจากที่เรารอจนมันแห้งคิดว่าแห้งสนิทแล้วนะครับ ผมก็เป่าไปประมาณสองรอบนะครับ ก็ยังก็ยังมีน้ำเล็กๆน้อยๆอยู่แต่ไม่เป็นไรนะครับผม ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาประกอบกันนะครับ แต่แต่ก่อนประกอบผมต้องลองเทสก่อนนะครับ ว่ามันใช้งานได้จริงใช้งานได้ทุกระบบหรือเปล่านะครับ โอเคครับ เราไปเริ่มประกอบกันดีกว่าครับ อ่าครับ หลังจากที่เราทำการเป่าแห้งแล้วนะครับ แล้วก็รออีกสักประมาณเกือบ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับผมเพื่อรอให้มันแห้งสนิทผมเป่าไปประมาณสองรอบนะครับผมแล้วเราก็จะมาลองประกอบดูนะครับผมโดยขั้นตอนแรกที่จะประกอบนั่นก็คือการต่อสาย เอ ซี นะครับหรือว่าสายไฟเลี้ยงนะครับ ตามขึ้นรูปดังต่อไปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปตรงกลางหน้าจอแล้วก็เอาเส้นสีนี้เส้นสีน้ำตาลนะครับใส่ตรงใส่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เส้นสีฟ้านะครับผมตามรูปนะครับ ถ้าท่านใดถอดแล้วก็รบกวนถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยถอดนะครับ ในกรณีที่ท่านไม่ชำนาญนะครับผม ถ้าท่านชำนาญแล้วก็ไม่จำเป็นต้องถอดออกก็ได้นะครับผมโอเคครับเราก็จะหมุนตัวยึดตัวนี้อีกนะครับ เป็นสายกาว ตอนนี้ก็จะเป็นที่เปิดปิดเครื่องนะครับ อันนี้ก็ต่อไม่ยากนะครับ มันจะมีพินของมันอยู่แล้วนะครับ ผมก็ใส่พินคีย์บอร์ดได้เลยนะครับ ผมก็จะมีพินใหญ่แล้วก็พินเล็กนะครับ เราก็เสียบปลั๊กได้เลยนะครับ ผมต่อเข้าปลั๊กไฟบ้านปกติเลยนะครับ ถ้าไม่มีระเบิดตุ้มตามก็ไม่เป็นไรนะครับผม หนึ่ง สอง สามติดปกตินะครับ มีเสียงนะครับ หน้าจอ แอล อี ดี หน้าจอไฟ แอล อี ดี ขึ้นนะครับผม ต่อไปจะเป็นการเปิดเครื่องนะครับ คอมพิวเตอร์ทำงานนะครับผม พัดลมทำงานนะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันรอเย็น รอว่ามันจะเย็นขึ้นหรือเปล่านะครับ ลองกดทุกหมวดดูก่อนก็ได้นะครับ ระหว่างที่รอว่ากดได้ทุกปุ่มหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองลองเปิดทิ้งไว้สักพักนึงก็ได้นะครับผม เพื่อเทสระบบให้มันว่ามันทำงานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงหรือเปล่านะครับ เอาครับปุ่มอัพเสียนะครับผมไม่สามารถกด ไม่เป็นไรนะครับผม เรามีรีโมท เราก็ใช้รีโมทตัวนี้เอาก็ได้นะครับ แกะล้างครั้งแรกนะครับ อุปกรณ์แรกที่เจอนะครับ ปุ่ม R ปุ่มเพิ่มอุณหภูมินะครับเสียนะครับ แล้วเราก็มาทดสอบตัว ไอ้นี่มันนะครับ ว่ามันหมุนได้หรือเปล่านะไอ้ตัว ปัดไปปัดมานะครับ ก็ดูแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับผม ส่วนตัวแอร์ก็เย็นนะครับผมมีความเย็นอยู่ เสียจริงนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้ารีโมทนี้หายก็ งานเข้านะครับผม ก็ภาวนาอย่าให้มันหายการหายก็ต้องรีบซื้อมาเปลี่ยนนะครับผม โอเคครับ จะจะขอปิดเครื่องเลยนะครับ เพื่อที่จะประกอบเครื่องนะครับ ให้มันกลับมา สมบูรณ์แบบเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผม โอเคครับนั้นเราไปเปิดนั้นเราไปประกอบกันเลยนะครับ
You always show you're too curious. Maybe you should take it slow.
อ่ะก็เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการประกอบนะครับ ก็เปิดใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ขอจบขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ ขอสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่อง ไอ ซี ตัวน้อยด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
Reaching for the stars.